จะไปที่สภ.กกตูมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อกี้ไปที่ภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้อง
ทนายตั้มครับ
ที่นะครับ
สัญญาณ
สัญญาณยังได้ยินใช่ไหมทนายตั้ม
ค่ะ
เอ่อผมได้ยินชัดแล้วนะเมื่อกี้
ครับ
ชัดนะ
เมื่อเมื่อสักครู่หายไปนิดหน่อยหายไปนิดหน่อย
ชัดนะครับ อ่าเอาใหม่กันนะครับ
ขออีกทีค่ะทนายค่ะเอาใหม่ค่ะ
ครับกำลังเดินทางจะไปสภ.กกตูมใช่ไหมฮะตามขั้นตอนเป็นยังไงครับ
ครับครับครับ ใช่ครับครับก็ ภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับไปพาลุงพลไปให้การมาแล้วนะครับก็ให้การเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปให้การอะไรมากแล้วเพราะว่าลุงพลให้การในฐานะพยานมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ยืนยันตามคำให้การเดิมนะครับแล้วก็อันอื่นนะก็ไม่มีอะไรก็ไปเพิ่มเติมมาในชั้นศาลนะครับส่วนที่เพิ่มมาจริงๆเนี่ยก็คืออ้างพยานเพิ่มเติมไปทั้งหมดสามปาก นะครับ
ครับ
ก็ทำเรียบร้อยของของทางเอ่อภูธรที่เขาเขาเขาสอบให้ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปสภ.กกตูมนะครับ เพื่อที่จะไป พิมพ์ลายนิ้วมือไปทำรายละเอียดเกี่ยวกับคดีอื่นๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทนายทนายตั้มลุงพลปฏิเสธข้อหาทุกข้อหาใช่ไหมฮะ
ปฏิเสธทุกข้อหาเลยครับ
ขั้นตอนวันนี้ยังไงต่อพอไปสภ.กกตูมแล้วจะขอยื่นประกันตัวในชั้นนี้เลยหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ก็ผมก็เห็นข่าวนะครับว่าตำรวจคัดค้านประกันชั้นสอบสวนอยู่นะครับ
ครับ
ทางที่ที่ผมยังไม่ได้ทำขอขอยื่นเลยก็มีแค่มีโทรมาแบบนี้นะครับผมเมื่อกี้ก็ปรึกษากับทางลุงพลแล้วแหละว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราเราจะเอายังไงดีนะครับแต่ลุงพลก็บอกว่าหนึ่งให้เรายื่นตามตามไม่ได้ไปตามสิทธิ์ไปนะครับทั้งที่รู้ว่ายื่นไปแล้วเขาอาจจะไม่ให้นะครับแต่ว่าเราก็ยื่นไปไว้ก่อน นะครับ
อืม
อืมค่ะก็ก็คือพอไปถึงสภ.กกตูมทนายตั้มก็จะยื่นเรื่องในการขอประกันตัวลุงพลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับเตรียมเตรียมหลักทรัพย์มาพร้อมแล้วนะครับ
อืมค่ะ
นี่นี่ตอนนี้อยู่รถคนละคันกับลุงพลใช่ไหมทนายตั้ม
อยู่คันเดียวกันละครับเนี่ย
คันเดียวกันเลยเหรอ
อ๋อคันเดียวกันเลยเหรอคะ
อยู่ใกล้ๆไหมผมสามารถคุยกับลุงพลได้ไหมเนี่ย
ครับ เอ่อน่าจะไม่สะดวกครับเพราะลุงพลอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับถ้าเกิดจะไปสัมภาษณ์เนี่
อ๋อ
อ๋อ
ยน่าน่าน่าจะไม่สะดวกครับ
ครับ เอ๊ะลุงพลบอกยังไงกับทนายตั้มบ้างเกี่ยวกับหมายจับที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ลุงพลเขาก็ยังงงอยู่นะครับว่าพยานหลักฐานอะไรเนี่ยทำไมมามาที่เขามาออกหมายจับเขาได้ยังไง นะครับ
อืม
คือผมจะบอกให้ว่า
งงเหรอลุงพลบอกว่างงอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ก็งงเลยครับจริงๆแล้วในโซเชียลกับเรื่องสำนวนจริงเนี่ยผมเจอมาหลายคดีแล้วนะครับมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย นะครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อไอ้เรื่องที่ท่านผบ.แถลงเนี่ยวันนี้ผมยังไม่ได้ฟังเพราะวันนี้ผมติดธุระทั้งวันเลยนะครับเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตกลับไปฟังนิดนึงแล้วไอ้เรื่องพยานหลักฐานจริงๆแล้วผมเตรียมพร้อมหมดแล้วแหละนะครับเรื่องประเด็นอะไรต่างๆที่บอกว่ามั่นใจมากมายนะครับเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยคุยถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะครับคุณภาคภูมิ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ครับผม
ลุงพลเครียดไหมคะที่นั่งอยู่ข้างๆกันตอนนี้ค่ะ
ไม่เครียดครับไม่เครียดครับอาจจะอึดอัดไอ้ตรงกุญแจมือนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรต้องเครียดเพราะว่า
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ให้คำปรึกษาไปก่อนแล้วว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับทำให้ลุงพลเนี่ยเขาทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าวันนี้ต้องดูอะไรบ้างตั้งแต่เช้า
อืม
นะครับจนถึงตอนค่ำนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ทนายตั้มครับอย่างวันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ประกันตัวก็คือหมายความว่าต้องไปประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยก็ก็ต้องรอพรุ่งนี้ หรือว่าวันต่อๆไปเท่ากับว่า
พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับน่าจะเป็นวันศุกร์ ครับ
ถ้าพูดตรงๆก็คือวันนี้ลุงพลก็ต้องนอนในห้องคุมขังผู้ต้องหาใช่ไหมฮะที่สภ.
ใช่ครับลุงพลทำใจแล้วครับตามใจแล้วครับเพราะว่าเห็นข่าวตำรวจว่าคัดค้านการประกันตัวไปก่อนแล้วนะครับ
อืม
ลุงพลทำใจเลยเหรอ
ก็ ก็ถ้าเกิดประกันตัวไม่ได้ครับมันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ครับเป็นดุลพินิจของเขานะครับเป็นอำนาจของเขาเราก็เขาเขาไม่ให้ประกันเราจะทำยังไงได้ล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
ทนายตั้มเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงค่ะเป็นความรู้นะคะในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยถ้าลุงพลได้ประกันตัวจะเป็นยังไงต่อถ้าไม่ได้ประกันตัวจะต้องยังไงต่อ
ถ้าเกิดว่าลุงพลได้ประกันตัวนะครับ
ค่ะ
เอ่อก็กลับบ้านได้ถ้าเกิดไม่ได้ประกันตัวเนี่ย
อืม
นะครับต้องเอาตัวไปฝากขังที่ศาลเพราะว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจควบคุมตัวได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมง นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะถ้ามันเกินจากนี้ตำรวจไม่มีทางสอบสวนเสร็จทันแน่นอนนะครับเพราะผมสอบขอให้สอบพยานเพิ่มเติมไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปฝากขังที่ศาลแล้วผมก็ต้องไปทำเรื่องขอปล่อยตัวที่ศาลนะครับขอประกันตัว
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ทนายตั้ม ตอนที่ทนายตั้มบอกว่าก่อนจะรับว่าจะทำคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลหรือว่าไม่ทำเนี่ย
ค่ะ
บอกผมขอลงพื้นที่ก่อนไปดูพื้นที่ก่อนไปคุยกับลุงพลอะไรต่างๆนานาเอาละสุดท้ายก็รับเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลนายชัยพลวิภาเนี่ย
ครับ ครับ
หมายจับที่ออกมาสามข้อหาเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เอาพูดตรงๆคือถามตรงๆนะ สู้ได้หรือไม่ได้หรือคิดว่ามันยังไง
ผมมั่นใจครับ ก่อนที่ผมจะรับทำคดีเนี่ยนะครับผมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกอย่างในสามข้อที่เคยออกสื่อมวลชนแล้วนะครับแล้วแล้วผมก็พอที่จะรู้จากการให้สัมภาษณ์นะครับจากที่สื่อวิเคราะห์อะไรมาต่างๆเนี่ยว่าทางตำรวจมีหลักฐานอะไรบ้างนะครับเอางี้ว่าผมฝากโจทย์ไว้ให้
ครับ
ไทยรัฐข้อหนึ่งก่อนเอาแค่อย่างเดียวก่อนนะครับผมมั่นใจว่าไม่มี
เอายังไง
ดี เอ็น เอ ของลุงพลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาแค่ประเด็นนี้ก่อนนะครับ
ไม่มีดีเอ็นเอ ลุงพลในในที่เกิดเหตุตรงจุดไหนก็แล้วแต่ตามที่มีอยู่ในสำนวนอะไรแบบไหนก็แล้วแต่ไม่มีเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เกี่ยวกับศพน้องชมพู่เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราจะไปบอกว่าทุกที่เลยมันมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าตำรวจไปตรวจที่บ้านที่อะไรด้วยนะครับ
แต่ดูจากข้อมูลที่ตำรวจให้มาเมื่อวานก็ไม่ได้พูดถึง
ครับ
ดี เอ็น เอ ของลุงพลนะคะแต่พูดถึงบางอย่างที่บอกว่าเป็นของคนใกล้ชิดของลุงพล
อ่าใช่ไงครับ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
จะให้ผมพูดวันนี้เลยไหมอ่ะ
มันก็จะเชื่อมโยงมาถึงลุงพลได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช่ครับ
พูดเลยทนายตั้มมีเวลากว่าจะถึงสภ.กกตูมพูดมันก่อนพูดมาก่อนเลยก็ได้
ถ้าพูดได้พูดนะ ทนาย เชิญเลย
เนี่ยประชาชนรอฟังอยู่ทั่วประเทศเลย
เอางี้เอางี้ เดี๋ยวไทยรัฐอยากจะได้ที่แรกเดี๋ยวผมขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ
ทนายตั้มนิดนึงได้ไหมล่ะค่ะ
คือหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกไปแล้วแหละเมื่อกี้เรื่องเอาเรื่อง ดี เอ็น เอ ก่อนว่าผมตั้งแต่วันแรกที่มาเนี่ยผมก็พอที่จะรู้แหละว่าหลักฐานมีอะไรนะครับแต่วันนี้ผมก็มั่นใจว่าไม่มี ดี เอ็น เอ ของลุงพลที่เกี่ยวข้องกับการที่น้องชมพู่จะเสียชีวิต นะครับ
อืม
เดี๋ยวรายละเอียดอื่นถ้าจะถามเดี๋ยวส่งนักข่าวมาถามผมพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ผมผมเพลียมากนะครับ
ค่ะค่ะ
คือเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากทนายตั้มเนี่ยถ้าจะสู้ก็คือสู้เรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์คือไม่มี ดี เอ็น เอ ของตัวลุงพลที่เป็นผู้ต้องหาในพื้นที่ที่เจอศพน้องชมพู่
ผมสู้
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ผมผมสู้ทุกทุกทุกประเด็นครับ
สู้ทุกประเด็นเลย
อืม
สู้ทุกประเด็นนะครับ
ทุกข้อหา
ผมให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยคนที่เกลียดลุงพลอาจจะหมั่นไส้ผมนะครับแต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าผมทำคดีให้ใครนะผมก็ทุ่มเต็มที่
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
นะ
ค่ะ นี่ต้องเดินทางอีกไกลไหมคะเนี่ยทนายตั้ม
แล้วผมก็ไม่สนกระแส ครับ
กว่าจะถึงเนี่ยค่ะ
ครับ ไม่ไม่ทราบเลยมันมืดมากครับ
อ่า
ว่าจะถึงเมื่อไหร่
ทนายตั้ม
ค่ะ
จะถ้าเกิดมีการขยายผลต่ออ่าว่าจะมีคนอื่นรู้เห็นเป็นใจร่วมด้วยช่วยกันหรือว่าช่วยลุงพลปกปิดปิดบังอะไรไหมเนี่ยตรงนี้กังวลตรงนั้นไหมว่าเขาจะขยายผลต่อไปอีกนอกจากลุงพล
ไม่ ไม่ไม่ผมไม่กังวลเลยผมยินดีด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่าผมต้องบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่า
ครับ
ผมจริงๆผมอยากให้ให้ลุงพลนะครับถูกดำเนินคดีเพื่อที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองในชั้นศาลเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับในโซเชียลก็พูดกันอยู่นั่นแหละว่าว่าใครกันแน่ฆ่าหรือไม่ฆ่าแล้วผมเห็นในโซเชียลบางทีผมก็ไม่ไม่ไม่เคยไปคอมเมนต์ต่อแต่ผมอ่านแล้วผมก็ส่ายหัวนะครับว่า
อืม ครับ
แต่ละคนเนี่ยไม่ได้ไปรู้จริงนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อืม
ก็ได้แต่คิดกันไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่หลักการที่ทนายที่ทำคดีเนี่ยเขาเขาจะไปคิดกันแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยที่ลุงพลโดนหมายจับอะเอาจริงๆผมหวังนะครับใจผมหวังลึกๆแค่เอาแค่หมายเรียกผมก็ไปแล้ว ลุงพล
อืม
นะครับ ทุกตำรวจเรียกมาทุกครั้งเนี่ยแค่หมายเรียก
แต่อันนี้ทำไม ทำไมไม่มีหมายเรียกมาก่อนคะทนายตั้มคะทำไมเป็นหมายจับเลย
ก็ ก็ต้องการให้ต้องการให้มันดูแรงเลยครับกบข่าวอะไรหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะแต่แต่ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วว่าเราเรายินดีเราก็เคยมาบอกแล้วว่าเรายินดีนะมาทุกครั้ง นะครับแล้วเราจะออกหมายจับเราทำไมแต่ว่าเอาเป็นอำนาจเขานะครับที่จะไปขอออกหมายจับได้แล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้หรือไม่ให้ นะครับ
เออทนายทนายตั้มพูดเรื่องนี้จะถามพอดีเลยทำไมไม่ไปมอบตัวที่สภ.กกตูมไปทำไมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
อ่าโอเคถามประเด็นนี้มาก็ดีเลยครับจะได้คลายข้อสงสัยของหลายคนนะครับคืออย่างนี้ครับ
ครับ เออแล้วก็ต้องกลับมาที่เดิมอยู่ดี
อ่าฟังฟังผมก่อนนะครับฟังผมก่อนนะเมื่อคืนที่มีกระแสข่าวออกมาเนี่ยเรา
ครับ อืม
เราจะไม่ทำอะไรโดยที่เราไม่มั่นใจว่ามีหมายจับแล้วจริงๆถ้าเกิดเมื่อคืนเรามั่นใจเราเห็นหมายจับแล้วนะครับเราก็พาไปมอบตัวเลยนะครับแต่ว่าเมื่อวานมันมีแต่การโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็เป็นสื่อออกมาถ้าเกิดว่าเมื่อวานอยู่ๆผมพาลุงพลไปมอบตัวที่นู่นเลยก็จะกลายเป็นว่าคนก็จะหาว่าผมเนี่ยร้อนตัวลุงพลเนี่ยร้อนตัวฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ด้วยความที่ผมเป็นทนายผมต้องเห็นก่อน ว่ามันมันใช่จริงๆนะครับก็เลยคุยกับลุงพลว่าเอางี้ลุงพลนะให้ลุงพลมาหาผมก่อนแล้วก็มาปรึกษากันว่ายังไง แล้วพอตอนเช้าระหว่างที่ลุงพลเดินทางเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า เออเราได้ดูไลฟ์สดนะครับเห็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปที่บ้านลุงพล อันนั้นแหละ
ค่ะ
อ่า
ทำให้ผมแน่ใจแน่ใจว่ามีการออกหมายจับจริงๆนะครับทีนี้ก็เลย
ค่ะ